สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการคิดก่อนเทรดเลยนะครับ ก็วันนี้ประจำวันที่ 4 เดือน 7 ปี 2563 แต่ก็ประจำสัปดาห์หน้าแหละนะครับ สัปดาห์หน้าวันที่เท่าไหร่ สัปดาห์หน้าตลาดเปิดวันอังคารนะครับ วันที่ 7 จนถึงวันที่ 10 ก็เปิดแค่ 4 วันทำการ เพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกว่าเราหยุดยาวกัน 3 วันพี่ๆนักลงทุนท่านไหนไปพักผ่อนที่ไหนกันบ้างก็ช่วงนี้ก็เรียกว่าไปใช้เงินกันนะครับไปใช้เงินกัน โดยเฉพาะลูกค้าเดียนะครับ โดยเฉพาะลูกค้าผมเนี่ยก็เรียกว่าไปใช้กำไรกันนะครับ ก็ มีหลายๆคนกำไรได้แบบ มหาศาลอื้อซ่ากันเลยนะครับ ได้ทั้งการเทรดทั้งแบบ ตามโมเดลนะครับ แล้วก็การเทรดตาม USD เนาะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าครบทุก Product จริงๆนะครับ ก็สามารถทำกำไรกันได้อยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัว VIX ก่อนนะครับ ไปเริ่มต้นที่ตัว VIX ตัว VIX ในวันจันทร์ในวันอังคารเนี้ย จริงๆเราปิดถูกไหมครับ แต่ต่างชาติจะเปิดนะแต่ต่างชาติจะเปิด ในตอนนี้ ทุกคนเห็นไหมครับว่า VIX ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งที่เกิดสำหรับกับตัว VIX คือ VIX เริ่มจะลงมาเรื่อยๆเห็นไหม VIX เริ่มจะลงเรื่อยๆ การที่ VIX ลงแปลว่าอะไรครับ การที่ VIX ลงแปลว่าตลาด Equity Market เป็นไง จะดีขึ้น ตลาดหุ้นจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นแล้ว มองว่าตลาดหุ้นน่าจะไปต่อได้ ไปต่อได้ เพราะฉะนั้นหาหุ้นดีๆกัน หาหุ้นถูกตัวให้ถูกตัวถูกเวลาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ ในเมื่อ VIX มาเดี๋ยวเราไปกันต่อว่า มันจะส่งผลให้ตลาดไหนเป็นยังไงนะครับ มาดูกันที่ตลาดต่างประเทศกัน ดาวโจนส์ไปดูที่ดาวโจนส์ก่อน time frame week ดาวโจนส์ time frame week เป็นไง ยังทรงๆอยู่ ยังติดตรงนี้อยู่นะครับยังติดตรงนี้อยู่นะประมาณสัก 26,100 โอเคไหมดาวโจนส์ยังติดตรงที่ 26,100 อยู่แนวรับก็อยู่ใน 24,800 อยู่ในกรอบนี้อยู่ใน channel นี้นะครับยังไม่ไปไหนมากยังอยู่ในแกว่งอยู่ตรงนี้อยู่ยังไม่ อะไรมากนักยังไม่อะไรมากนักนั่นเองนะสำหรับตัวดาวโจนส์ Time Frame Day โอ้โห Time Frame Day ที่บอกเลยว่า ชัดเวอร์ชัดเวอร์ ถามว่าถ้ามองแบบนี้ เป็นยังไงมองแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นกรอบนี้ไหม low นี่ทุกคนตั้งใจดูเลยนะทุกคนตั้งใจดูดูมือถืออยู่ดูทีวีอยู่ทานข้าวอยู่พักช้อนแป๊บหนึ่งพักทุกอย่างแป๊บหนึ่ง อันนี้คือ time frame day นะ นี่คือ low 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 แล้วก็ low ตอนนี้สวยมากเลย สวยมากรอเบรกตรงนี้ รอเบรกนี่แล้วรอเบรกนี่ไปต่อผมว่าถ้าจบนี่ นี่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 จุจุเลยนะจุจุ เห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหมเนี่ย ฟืบ ใครคิดว่าจะเป็น pattern ไหน นี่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 ปื๊ดนี่นี่นี่อันนี้เป็นจอกไม่ใช่ pattern ถ้วยนะเป็นจอกอันนี้เป็นจอกเป็น pattern จอกใครบอกถ้วยเนี่ยผมตีตายเลยนะครับจอก เป็น pattern จอกจริงๆก็มี pattern เดียวแหละ cup and handle นะครับ cup and handle ก็เป็นจอก <laughs> เป็นจอกนะเป็น pattern จอกนี่นี่นี่จอก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น V shape ขึ้นไปปื๊ด ที่สำคัญสำคัญสำคัญนี่นี่นี่ตรงนี้แอบเห็นแอบเห็น ขึ้นมา ตรงนี้เป็น pattern inward head and shoulder ก่อนเห็นไหมผมมาสอนจากของจริงเลยเนี่ยไม่ต้องมาสอนทฤษฎีหรอกใครสอนทฤษฎีเนี่ย ไร้สาระนะครับบอกเลยนะ นี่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 ตึ๊ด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  คนฟังบอกมันบ้า IDEATRADE มันบ้าเรายอมรับผมบ้าครับ โอเค ถ้าเบรกตรงนี้นะเบรกตรงนี้ไปต่อไปต่อ ไปต่อง่ายๆไปต่อเท่าไหร่ ไอตัว fx เนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับ ผมก็ตีสักตรงนี้ เอาแค่นี้แล้วกัน ตึ๊บผมขอ จุดก่อนนะ มัน trend line opportunity แล้วก็แบบเรียกว่าไม่ให้มัน extend ตึ๊ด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 ต้องติ๊กไหม มันติ๊กไม่ได้ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอไปใช้ใน BizNews ดีกว่า หลายๆคนบอก Idea Trade ติด BizNews มาก BizNews ผมติดมากเลยผมบอกเลยดาว แล้วก็ทำปรับ time frame ก่อนให้เป็นไกลๆก่อน ดาวโจนมันใช้อะไรนะเดี๋ยวพิมพ์ดาวก่อนดาวนี่ไง DJ นี่ไม่ได้ใช้ BizNews มานานนะครับนี่pattern คล้ายๆกันนะ pattern คล้ายๆกันเนี่ยมาใช้ BizNews มันก็จะ ดูดีกว่านะ ปื๊ดตึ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 ๊ดโอเค นี่ ถ้าเบรกตรงนี้ นะดูไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะดู มันไม่ค่อยเหมือนกันนะถ้าเกิดเทียบเห็นไหม เอาเดี๋ยวผมลบเส้นนี้ออกก่อนนะ เนี่ยสังเกตไหม เนี่ย BizNews เวลามันจะไม่ต่อเห็นไหมมันจะไม่ค่อยต่อเนื่อง เนี่ยมีลงมีขึ้นนะตรงนี้ให้ผมเอาขอก้อนนี้แล้วกันนะก้อนนี้นะครับแล้วก็มาถึงนี้โอเคโอเคผม assume เฉยๆ assume เฉยๆนะครับ assume ขอ assume แล้วกันนะ โอเค ขอตรงนี้มาถึงนี่ เป้ามานี่ ปึ๊บโอเคใกล้เคียงนะใกล้เคียงเนี่ยเรียกว่า มันจะมาจบนี่แต่ถามว่าถ้าเกิดมันเบรกตรงนี้นี่ตรงนี้ผมว่าเป็นจอกมันเป็นจอก นี่ตรงนี้เป็นจอก ตรงนี้เป็นจอกปุ๊บสิ่งที่ เดี๋ยวผมตีตรงนี้วันนี้ช้านิดนึงวันนี้ช้านิดนึงนะเอาแบบ เรียกว่าเจาะลึกให้เลยนะ ปึ๊บดาวโจนส์จะไปขนาดไหน โอเค ทีนี้ข้างล่าง ก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมขอ ใช้เป็นนี้ โอเค เป้าแค่นี้ก่อน ปั๊บนี่ ประมาณนี้ เบรกนี่มาเป้านี่ไหนลองวัดแบบฟิโบ นี่วัดทุกศาสตร์เอาเลยทุกศาสตร์บอกเลยทุกศาสตร์นะทุกศาสตร์ เพราะฉะนั้นเป้าแรกของดาวโจนส์ก่อนนะถ้าเบรก ตรงนี้ได้มาถึงนี่เบรกกรอบนี้ได้เสร็จปุ๊บโอ้โห มาถึงตรงนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นกรอบของดาวโจนส์มีผมให้ไว้ตรงนี้นี่ให้ไว้ตรงนี้ นี่แนวต้านตรงนี้ นี่ เท่าไหร่ครับ 30,000โอ้โหดาวโจนส์ทำ new high บันเทิงบันเทิง ว้าวว้าวว้าว หุยอะ หุยดาวโจนส์ทำ new high ในขณะที่โควิด เป็นแบบนี้เหรอ ผมคิดว่าน่าจะอยู่อย่างนี้แล้วกันมากลับมาที่ high เดิมที่ 29,500 นะครับดาวโจนส์ 29,500 เป็นไปได้นะครับ แต่อันเนี้ยจริงๆแล้วบางคนเขาบอกว่าให้วัดถึงนี่เลยผมบอกว่าอันเนี้ยมันเป็น pattern จอกเนี่ยพอเป็น pattern จอกเนี่ยมันโอ้โหวัดนี่เหรอปัญญาอ่อนไปนะ เดี๋ยวให้ดูนะ ปึ๊บ ไม่รู้ชาติไหนเลย นี่ตามนี้เลย ปึ๊บเอาแค่นี้อันนี้เอาแค่นี้ก็พอปึ๊บ อ่ะ นู่นไปนู่นเลย นู่นเลย 35,000 32,500มันอีกไกลไกลนะแต่ก็เรียกว่า โอ้โหนี่ไง พอได้อยู่แต่เอา 30,000 ก่อนขอ 30,000 ก่อน 35,000 นี่คือ 32,000 32,000 นี่คือแบบ โอ้เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยนะครับอยู่ในกรอบนี้ นะ โอเคนะครับประมาณนี้ อ่ะดาวโจนส์ผมก็มองว่าสวยดาวโจนส์ผมมองว่าสวยนะ เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นน่าจะดีนะครับน่าจะดี ต่อมาดูอินเดีย อินเดีย time frame week หน่อย time frame week ว้าว ใครที่ซื้อกองทุนอินเดียไปไงปื๊ดปื๊ดปื๊ดมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมีติดตั้งนี้หน่อยๆนะครับ 10,900 มีติดตั้งนี้ 10,900 time frame day ไอ้ยะนี่ 10,900 ตรงนี้อยู่ในโซนนี้เลย 10,900 ก็เลยต้องติดๆหน่อยนะครับ 10,900 ต้องติดๆตรงนี้หน่อยนั่นเองนะครับ ตัวเยอรมัน time frame week ก็กลับมา นะกลับมา โอเคไหมกลับมานี่ก็ประมาณสัก 12,800 นะสำหรับตัวเยอรมันเองนะครับ เพราะฉะนั้นเยอรมันก็เรียกว่าก็ยังดูดี ถ้าเกิดดูทรง ประกอบแล้วในดูทุกเรียกว่าหลาย ๆ ประเทศ ก็เรียกว่าอะไรทรงดีไหม ทรงดี เรียกว่าทรงดีเลยนะแปลว่าทรงนี่เป็นไง ใช้ได้ ถ้าดูหลาย ๆ ประเทศประกอบเป็นไง ทรงใช้ได้นะครับเรียกว่าทรงไปได้สวย ทรงไปได้สวยนะครับทรงไปได้สวย เนาะ โอเค เดี๋ยว มาดูกันต่อ นะครับ Time frame day ล่ะ time frame day Time frame day โอ้ นี่ก็เป็นจอกอีก pattern จอกอีกแล้วนี่ ตัว DAX เองก็สวยนะ ก็สวยแล้วเป็นแนวรับตรงนี้ด้วย นะครับ สวยสวยไปต่อได้ไปต่อได้นะ แต่ไม่ได้วัดถึงขั้นดาวโจนส์นะ อันนี้ก็ นิกเกอินิกเกอิ time frame week time frame week ก็เป็นไงประเทศเรียกว่าก็โอ้โหนิกเกอินี่ก็มาถึงจะทำทุก pattern ทุกประเทศนี่มาจะทำ high new high หมดแล้วนะ เออนิกเกอิผมว่าน่าจะสดใสน่าจะสดใสเช่นกัน time frame day ละ time frame day อ่ะ sideway ตึ๊ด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 ยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหนอ่ะไม่เท่าไหร่ฮั่งเส็งล่ะฮั่งเส็ง time frame week เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว นะครับ เป็นแบบ lagging มากเลยนะครับ ตัวฮั่งเส็งเนี่ยมันไม่มาสักทีนึงอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นไง เรียกว่า มาติดตรงนี้หน่อย เดี๋ยวจะรอเบรกตรงนี้หน่อยนะครับ 25,600 มาติดผมว่ามันมาติดตรงนี้ประมาณ 27,000 ประมาณ 27,000เนี่ยผมว่าฮั่งเส็งมาแถวๆนี้ติดตรงนี้แหละนะครับ time frame day time frame day เบรกตรงนี้ มาสักทีนะฮั่งเส็งเบรกสักที ต้องใช้คำว่าเบรกสักทีนะ อย่างที่ผมบอกไปว่าใครฟังสัปดาห์ที่แล้วไป ตัวจีนไม่ว่าจะเป็น CSI หรือจะเป็นเซี่ยงไฮ้ผมบอกแล้วว่าจีนมา ถูกไหมฮั่งเส็งมันต้องเป็นไงฮั่งเส็งมันต้องมา เพราะฉะนั้นแล้วยิ่งตอนนี้ฮั่งเส็งเบรก วันอังคาร call DWHSI ได้ วันอังคาร call DWHSI ได้ เดี๋ยว ลูกค้าผม เดี๋ยวผมจะแนะนำเหมือนกันนะครับว่า HSI ต้องเทรด แต่เทรดในพอร์ตหุ้นนะ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะแนะนำ HSI ให้เทรดในพอร์ตหุ้น แล้วสามารถเทรดตอนตลาดบ้านเราพักเที่ยงได้ด้วย เป็นไง cool ไหม cool cool สุดๆเลย เทรดได้ทั้งวัน ทั้งวันจริงๆเลยนะครับ แต่เขาจะมีเป็นช่วงๆให้ มันไม่ได้เทรดแบบตลอดได้นะ แต่แบบตอนเที่ยงเขาเราก็เปิดอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า HSI น่าสนใจตอนไหน เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ตอนนั้นเลย โอเคไหม น้ำมันยังทรงๆอยู่น้ำมันยังทรงๆอยู่นะครับน้ำมันยังไม่ขึ้นสักทีหนึ่งไปตรวจสุขภาพภายในก่อนหน่อยซิแบบเรียกว่าให้ลงลึกน้ำมันเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบด้านบน43แล้วก็38อยู่นะครับ ยังเรียกว่าไม่ชัดสักเท่าไหร่สำหรับตัวน้ำมันเองเนาะTime frame ได้ล่ะ time frame นี่ไงอ๋อน้ำมันมันก็โอเคอยู่น้ำมันมันก็แบบเรียกว่า ผมมองว่าน้ำมันเนี่ย เหมือนจะเบรกเหมือนจะเบรกน้ำมันเหมือนจะเบรกทำท่าจะเบรกทำท่าจะเบรกแล้วดูทรงจะเบรกไหม Idea Trade เอาให้ชัด low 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 ผมว่าโอกาสเบรกขึ้นมากกว่าเบรกลง มันกำลังทำกรอบอยู่เนี่ยรอโควิด ผมเชื่อว่าสถานการณ์โควิดหลายๆอย่างจะเริ่มไม่ใช่ต้องใช้คำว่าไม่ใช่จะเริ่มเพราะมันดีมากแล้ว เรียกว่าทั่วโลก จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ทั่วโลกอย่างแน่นอน อาจจะเจอวัคซีน เจอยา เจออะไรไม่รู้แต่คิดว่าไปในทางที่ดี ไปในทางที่ดีเพราะดูจากกราฟเนี่ยมี insight รู้มาแล้วว่า ตลาดน่าจะขึ้นตลาดทิศทางน่าจะขึ้นนะครับประมาณนี้ดูจากดาวโจนส์เนี่ยเรียกว่า ทำ all time จะเจาะทำ all time high เนี่ยผมว่ามันแปลกๆแล้ว นะครับมีคนถามมาพอดีว่า แล้วถ้าไม่เบรกล่ะถ้าไม่เบรกเนี่ยต้องเบรกลงตรงนี้ต้องเบรกต่ำกว่า 24,700 800เนี่ยต้องต่ำกว่าตรงนี้แล้วเรียกว่าอาจจะไม่สวยเรียกว่าไม่สวยเดี๋ยวไม่ใช่อาจจะ Idea Trade จะผมจะไม่มีคำว่าอาจจะน่าจะผมจะไม่ใช้คำเหล่านั้นผมจะพยายามโฟกัสคำว่าน่าจะอาจจะทิ้งไปให้หมดนะครับ โอเคถ้าต่ำกว่า 24,800เนี่ยจะลงแล้วนะครับ มีมุมมองว่ามันไม่ชัดเพราะอะไร high มันยังไม่ทำใหม่ด้วยซ้ำมันยังไม่ทำ high ใหม่เลยตอนนี้มันอยู่ในกรอบ sideway ถ้าถามว่าเป็นตีเส้นสามเหลี่ยมนะครับก็เป็นกรอบนี้ นะเป็นกรอบนี้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นแล้วเรียกว่าก็ ต้องดูก่อนว่ามันจะเบรกกรอบไหนโอเคไหมเบรกกรอบไหนไปทางนั้นแล้วกันเอาประมาณนี้นะครับ แต่ผมดูแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างดูดีสวย ในสถานการณ์ที่ตลาดหุ้นผมอันนี้ผมเป็นเหมือนกับเป็นให้ความรู้แล้วกันตลาดหุ้นชอบแบบนี้แหละครับ ชอบ วิ่งตอนที่ชอบขึ้นอ่ะผมให้คำนี้เลยชอบขึ้นตอนที่ทุกคนแบบ กำลัง ใช่เหรอวะอย่างนั้นเหรอวะ อย่างนี้เหรอมันจะขึ้นจริงเหรอ หรือตอนมันจะลงนักลงทุนก็จะคิดว่ามันจะลงเหรอมันไฮนะมันนั่นมันนี่มันนู่นนะตลาดมันดีนะเศรษฐกิจมันดีนะตลาดหุ้นจะลงเหรอแล้วมันก็จะลงโอเคไหมตลาดหุ้นเนี่ยผมบอกไว้อย่างหนึ่งว่ามันคืออนาคตมันคือเหมือนกับยุคอนาคตเลยนะตลาดหุ้นเป็นสิ่งหนึ่งคล้ายๆกับละครย้อนยุคของคนไทย ละครสองพิภพใครเคยดูบ้างละครสองพิภพ ตลาดหุ้นเป็นสิ่งเหมือนฉายแววของอนาคตมาให้เราดู ว่าโอเคหลังจากจบโควิดแล้วเศรษฐกิจโลกจะดี จำคำนี้ไว้นะ ผมอยู่ในตลาดหุ้นมา เรียกว่า ตั้งแต่เป็น trader หมายความว่าเป็น เรียกว่าเป็น prop trade เป็น trader fund มาจบ financial engineer มา สิ่งที่ผมเห็นคือ หลังจากวิกฤต ตลาดหุ้นสดใสเสมอ โอเคไหมเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่า หลังจบโควิดครั้งนี้ หลาย ๆ อย่าง จะแบบว้าว ต้องเรียกว่าว้าวเลยนะครับว้าว จะต้องมี new S curve หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอย่างเช่นใครเทรด NASDAQ NASDAQ นี่ทำ new high ขึ้นมาแรงมากเลย ถูกไหมหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็จะไป เลย แล้วประเทศไทยล่ะ ประเทศไทยจริง ๆ แล้ว เราไม่ได้มาโฟกัสว่า เราจะต้องลงหุ้นอะไร แต่ผมอยากให้นักลงทุนไปทำการบ้านต่อ จริง ๆอ่ะผมรู้เลยว่า sector ไหนที่ผมชอบมาก นักลงทุนที่เป็นลูกค้าผมอ่ะรู้อยู่แล้วว่าผมชอบ sector ไหน ผมบอกเลยว่าหลังจบโควิด ไม่ต้องหลังจบก็ได้ หลังจากนี้ไปเลยนะ หุ้นกลุ่มเนี้ย sector เนี้ยจะเป็น New S curve คล้ายๆ NASDAQ เลย มันจะแบบ ว้าว หลายๆคนบอกว่าประเทศไทยไม่มี NASDAQ ไม่มีหุ้นเทคโนโลยี แต่ประเทศไทยมีหุ้นที่ดีกว่าเทคโนโลยีอีกผมบอกเลย ผมใช้คำนี้เลย ประเทศไทยมีหุ้นที่ดีกว่าเทคโนโลยี แต่เรายังไม่ให้ valuation มัน เราไปดันให้ valuation ในหุ้นเทคโนโลยี แต่หุ้นเทคโนโลยีมันมี อะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่วอร์เรน บัฟเฟตเคยบอกว่าหุ้นเทคโนโลยีซับซ้อน ผมก็ยืนยันคำนั้นว่าจริงๆ แล้วหุ้นเทคโนโลยีซับซ้อน Facebook ใครเคยใช้ Facebook ทุกคนใช้ Facebook ตอนนี้ผมบอกเลยว่า Facebook ใช้โคตรยาก ใครจะโพสต์ขายของใน Facebook ก็ยาก นะครับ ใครจะใช้ Facebook ส่วนตัวโพสต์ขายของอะไรก็ยาก แม่ค้ายิง ad กัน ก็ยาก โอเคไหมเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งผมบอกว่าเลยบอกว่า Facebook อาจจะ ถูก phase ออกไป มันอาจจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มอื่นๆ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วหุ้นเทคโนโลยี disrupt มันจะ disrupt ตัวมันเอง ผมใช้คำนี้เสมอ เทคโนโลยีเนี่ยมันจะ disrupt มันจะ disrupt ตัวมันเอง นะครับ โอเคไหมมันจะไม่สามารถ disrupt อะไรต่างๆได้ มัน disrupt มนุษย์คือมัน disrupt คนที่ทำงานแบบ routine เป็นเหมือน robot ไม่ใช้ logic ในการทำอันเนี้ย ผมบอกน้องในทีมเสมอว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะทำงานเหมือน robot เราต้องทำงานแบบคิดไปด้วยเสมอ อย่าทำแบบทำไปนั่น ต้องคิดคิดแล้วแค่คำว่าคิดไม่ได้ ต้องเรียกว่าคิดให้ครบ โอเคไหมคิดให้ครบ คิดให้เยอะๆ คิดให้หลาย ๆ มุม นั่นแหละฝึกเพื่อจะได้ไม่ต้องทำเป็น robot ถ้าทำตัวเองเป็น robot แล้วเขาจะจ้างทำไม ถูกไหมครับ ต้องทำตัวเองให้มันเหมือนเหนือกว่า robot นะครับ ประมาณนี้ จริงๆผมชอบมากหุ้นไทยในกลุ่มเนี้ย ผมบอกเลยว่า เป็นเหมือนกับคล้ายๆกับเป็น ฟินเทคคล้ายๆกับเทคโนโลยีของอเมริกา แต่ไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีโอเคไหม นะแต่ผมว่ามันมี value ของมันอยู่มากมากๆนะครับตัวผมเองก็ซื้อทั้งกองทุนแต่เป็นกองทุนที่เกี่ยวกับอันนี้เลยนะเป็นกองทุนที่เป็นเกี่ยวกับ สิ่งนี้โดยเฉพาะแต่เป็นแบบ global ด้วยนะครับแล้วก็ แนะนำลูกค้าซื้อหุ้นไม่ว่าจะเป็น DCA ซื้อหุ้นก็แนะนำหุ้นกลุ่มนี้เพราะผมเชื่อว่า ยังไงหุ้นกลุ่มนี้ก็จะเติบโตไปได้เรื่อยๆอย่างเสมอแน่นอนนะครับประมาณนั้น น้องพลอยรู้อยู่แล้วนะครับน้องพลอยรู้อยู่แล้วน้องพลอยเป็นทั้ง น้องพลอยนี่เป็นอดีตทั้งทีมงานนะครับเป็นอดีตทีมงานแล้วก็เป็น ปัจจุบันคือในฐานะลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับไงนะก็เป็นทีมงานแล้วก็มาเป็นลูกค้ากัน ได้ดิบได้ดีก็เลยลาออกจากพี่เดียไปนะครับอย่างนี้แหละนะได้ดีแล้วก็ชิ่งโอเค ต่อมามาดูเซตกันบ้างมาดู SET time frame week นี่มันขึ้นมาติดต้านแต่ที่ผมบอกไว้ ผมยังไม่เชื่อว่าเซตจะขึ้นเพราะ SET ใน time frame week ยังไม่ปรับ curve เข้าใจคำนี้ไหมเนี่ยยังไม่ปรับ curve ตรงเส้นเขียวยังไม่ปรับ curve แปลว่าอะไร มันขึ้นมาเดี๋ยวก็ขึ้นย่อตรงนี้เรียกว่าเป็น sideway ก่อนตรงนี้เรียกว่าเป็น sideway ก่อน โอเคไหม เพื่อปรับ curve ก่อนเพื่อปรับ curve นะครับและ time frame day ล่ะ time frame day อ่ะเริ่มปรับ curve แล้วtime frame day ของเรานี่ก็คล้ายๆคล้ายๆเลยนะเห็นไหมมันจะเบรกตรงนี้เบรกอียะ สวยไหม สวยไหม อุ้ยย่าเนี่ยสวยนะจะเบรกเนี่ย เนี่ยเอาให้ชัดๆเนี่ยสวยไหมเนี่ยสวยสวยไหม จะเบรกจะเบรกจะเบรกเนี่ย ผมว่าถ้าเบรกเนี่ย ก็อย่างน้อยก็เส้นแดงก็ 1,399 1,400แล้วก็มาเส้นขาวใหม่ก็ 1,420 1,425 1,450โอเคเพราะฉะนั้น รอดูถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงในระหว่างสัปดาห์เราก็จะมาเจอกันในรายการ Idea Trade ยามเช้า Podcast อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงเลยลูกค้าผมบอกเลยว่าเสพให้เต็มอิ่มนะลูกค้าบางคนบอกว่าอาณาจักรของเดียนี่กว้างขวางมากใช่ผมบอกเลยว่าเป็นเหมือนกับ สิ่งหนึ่งที่ลูกค้ามาท่องเที่ยวได้แบบเอาความรู้ไปเสพให้เต็มที่ผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งนั้นจริงๆนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นเซตผมมองว่า ไม่อยากใช้คำนี้ เพราะจริงๆผมไม่ชอบคำว่า bias ผม forecast แล้วกันว่ามีมุมมองว่ามันจะขึ้นมากกว่าโอเคไหมมีมุมมองขึ้นมากกว่าคาดการณ์ว่าจะขึ้นมากกว่าโดยแต่ไม่ได้ bias เราจะเทรดตาม pattern ของมันตามกราฟของมันนะครับประมาณนี้แต่ตอนนี้เราจริงๆเรามีโมเดลเทรดที่เรียกว่า ชนะตลาดได้อย่างดีมากดีเวอร์นะครับในปีที่ผ่านมาเดี๋ยวผมเอามาโชว์ด้วย โอเค มาดู Set 50 Future กัน underscore con OI นี่ ผมเอานี้มาโชว์ให้ดู Set 50 Future นี้ก่อน นี้ ใน1ปีผ่านมาต้องขอเสียงปรบมือก่อนสำหรับโมเดลนี้ ปรบมือให้ตัวเองก็ได้นะ ผมบอกแล้วผมภูมิใจมากในโมเดล3โมเดล3นี้ ถามว่าทุกโมเดลอื่นมีโชว์ไหมผมโชว์ในทำคลิปทุกอย่างให้เรียบร้อย โมเดลอื่นก็กำไร แต่โมเดล3แบบ peak peak มาก peak เรียกว่า peak เวอร์ peak แบบ peak จริงนะครับ เหมือนกับถ้าเกิดใช้ภาษา แต่ฟุตบอลเขาเรียกว่าเข้าตีนเข้าตีนอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นเลย ประมาณนั้นประมาณนั้น อ่ะลองคิดดู โมเดลเนี้ย ตัวอย่างคือลงเงิน500,000เทรดตามโมเดล3แบบอัลฟาด้วย มีทั้งแบบอัลฟาด้วยเป็นไง บอกแล้วในศัพท์ทาง finance ก็จะมีอัลฟาอะไรอย่างงี้ถูกไหมเบต้งเบต้าเราเทรดแบบอัลฟา จาก500,000เป็น1,900,000ไม่จำเป็นต้องเป็น500,000นะ50,000ก็ได้50,000ก็ได้ เป็นล้านเป็น190,000โอเคไหมเป็น190,000แบบนี้ โอเคไหมครับ เทรดแค่ไหนครับ27ครั้ง ไม้เทรดไม่ได้เทรดเยอะไม่ได้เทรดถี่ โอเคไหมทำงานแค่วันละครั้ง ชอบไหมชอบแบบนี้ ก็ทักมาบอกเลยว่า โมเดลนี้ ปังมากปังมากบอกเลยว่าโหผมก็ชอบมากชอบมากจริงนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไงหน้าเทรดเรามีคืนตลาดด้วยจริงๆเลยเห็นไหมผมพูดหมดเรามีคืนตลาดคืนเยอะด้วยแต่เป็นไงที่เราได้มาเนี่ยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงคืนไปนิดเดียวเป็นไง คืนไปเถอะนะครับเหมือนกับให้ผู้เล่นอ่ะมาอยู่กับเราด้วยอะไรเงี้ยเหมือนกับเขาจะได้เล่นกับเราต่อเนื่องอะไรเงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับใครอยากใช้โมเดลนี้ใครอยากมารับสัญญาณโมเดลนี้ทักมาผม บอกเลยว่า สุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับสุดติ่งสุดติ่ง โอเค ตัว Set 50 Future ผมก็มองว่ามันยังขึ้นอยู่นะครับกรอบประมาณสัก960แล้วกัน960นะครับ Time Frame Week ล่ะ Time Frame Week นี่ไง Time Frame Week อ๋อโอเคโอเคเนี่ยมันไม่ลงมันไม่ลงมันน่าจะกลับมาตรงนี้ได้912มันไม่ยอมหลุดเพราะฉะนั้นแปลว่า950 960มีโอกาสได้เห็นใหม่ มีโอกาสได้เห็นใหม่นะสำหรับตัว Set 50 Future นะครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูต่างประเทศกันนิดนึงต่างประเทศ Dollar Index Dollar Index ก็เรียกว่า เดี๋ยว Dollar Index จะต้องขึ้นถ้ายิ่ง Dollar Index วิ่งนะผมบอกเลยว่า ค่าเงินบาทจะวิ่งขึ้นก็คือยิ่งอ่อนเลยเพราะตอนนี้ flow เริ่มจะไหลเข้ากับอเมริกาแล้ว โอเคไหมนะครับมาดูเงินบาท เงินบาทเริ่มกระดิกมาแล้วเห็นไหม เนี่ยไม่ใช่บอกว่าเริ่มลูกค้าบอกว่า คุณเดียมันกระดิกมาแล้วเพราะว่าทุกคนก็มี long USD มาหมดแล้ว ยิ่งถ้าเกิดมันเบรก 31.13 ได้นะ ผมบอกเลยว่าตรงเนี้ย Safe แบบ safe มากนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตอนสิ้นปีเนี่ย62 62เนี่ยมันไปเท่าไหร่29โอ้โห ตอนนั้นผมบอกเลยว่าเรียกว่าค่าเงินบาทนี่เรียกว่าถูกถูกมาก ถูกมาก ถูกมากนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไง นี่ก็เงินบาทเราก็จะอ่อนค่ามาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ยิ่งตอนนี้คือท่องเที่ยวยังไม่ได้ แล้วประเทศไทยจะแข็งค่าได้ยังไง ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่ อ่ะ มาดูจาการ์ตา จาการ์ตาเขาก็ดู pattern ของเขาก็เป็นไง กลุ่มเพื่อนบ้านเราก็เป็นกลุ่มทิป กลุ่มทิปก็เรียกว่าดีนะ ดูมันเป็นไง ดูดีนะ ฮ่องกงล่ะ ไทยบาทที่กับฮ่องกง อ่ะ เราก็เรียกว่า อ่อนลงมา อ่อนลงมานะครับ ลาวเราก็อ่อนลงมา สิงคโปร์เราก็อ่อนลงมา ไต้หวันเราก็อ่อนลงมา ญี่ปุ่นเราก็อ่อนลงมา อ่ะจีนโอ้โห จีน peak เลยจีนวิ่ง จีนวิ่งแบบเนี้ยฮั่งเส็งผมว่าต้องขึ้นแล้วแหละฮั่งเส็งต้องขึ้นแล้วแหละนะครับ CSI 300โห CSI 300 นี่ peak ไปแล้วนะครับ peak นี่ ทำ new high ในรอบกี่ปีเนี่ย ตั้งแต่ปี 658 อ่ะ เฮ้ย นี่มันคืออะไร นี่มันคือโควิดหรือเปล่า มันอยู่ในโควิดนะ แต่ทำไมตลาดหุ้น peak กี่ปีละ58นี่63 5 ปี 5 ปี อันนี้คือตลาดแบบเรียกว่าเหมือนกับคล้ายๆ SET แต่มันคือ CSI 300 คือหุ้น 50 ตัวของเซี่ยงไฮ้300 ตัวแรก คือหุ้นกลุ่มใหญ่อะหุ้นตัวใหญ่ของเซี่ยงไฮ้อะครับ เฮ้ย ตลาดทั่วโลกคือ expect ว่าตลาดจะไปดีอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย แบบประเทศไทยก็ต้องขึ้นขนาดนี้เลย ผมว่ามันใช่ มันใช่ มันแบบ มันแบบนะดูธีมเป็นไง ดูธีมขึ้นในขณะที่ทั่วโลกเป็นไง เฮ้ย โควิดมันจะแบบจะหยุดหรออะไรเงี้ย เห็นไหมทั่วโลกยังคลุมเครืออยู่ ตลาดหุ้นก็เลยขึ้นแบบไม่เงียบด้วย ขึ้นแบบแรงด้วย โอเคไหม มาดูทองแดง ทองแดงก็ขึ้น ฮะ ทองแดงก็ขึ้นนะครับ ทองแดงก็ขึ้น บอนด์ล่ะ บอนด์ยังนิ่งอยู่นะครับ บอนด์ไทยก็นิ่งบอกเลยนะครับ ค่าเงินตุรกี เอ้ย อันนี้จีน ชอบดูเป็นตุรกี จีนกับ US ก็เรียกว่าทรงๆอยู่แล้วกัน อันนี้เป็นถั่วเหลือง ถั่วเหลืองก็ขึ้น ถั่วเหลืองก็ขึ้น ทองแดงก็ขึ้นนะ ไปดูเองต่อว่าเอาเป็นหุ้นตัวไหนนะครับ อันนี้ค่าถ่านหินก็ยังไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็นตุรกีก็เรียกว่าเริ่มจะอ่อนแล้ว เริ่มจะอ่อนแล้ว มาดูไทยบาทเทียบกับฟิลิปปินส์ก็ เราก็แย่กว่าเขาเทียบบาทเทียบกับอินโดก็ทรงๆหน่อยนะครับ US อินโดก็ไม่เท่าไหร่ไม่มีอะไรมาก US ฟิลิปปินส์ US ฟิลิปปินส์flow เข้าฟิลิปปินส์เหรอนี่flow เข้าฟิลิปปินส์หรือ พอฟิลิปปินส์มันดูบาทมันแข็งค่ามากๆมากๆมากๆเลยนั่นเนี่ยUS เทียบกับตุรกีก็เรียกว่า Turkish ก็ เริ่มจะอ่อนค่ามาแล้วนะครับก็ บ้านเราก็น่าจะอ่อนค่าด้วยเช่นกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยว หมดเวลาช่วง Idea Trade คิดก่อนเทรดแล้วเดี๋ยวเราไปต่อในช่วงของ เกาะติดหุ้นใหญ่กับน้องชมพู่นะครับ